โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนไทยทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็มนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยวันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เราอยู่ในเกม Soul Knight Prequel กันอีกเช่นเคยเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่กระแสเนี่ยค่อนข้างฮิตในช่วงตอนเกมที่เปิดมาจนเซิร์ฟเวอร์ล่มเลยนะครับตัวเกมเนี่ยเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา เก้าโมงเช้าปัจจุบันนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาเวลา สี่ทุ่มนะครับของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้แม่งยังเล่นไม่ได้เลยครับปัจจุบันผมเข้าไปเนี่ยผมเข้าได้นาทีเดียวแม่งเด้งผมออกเลยเว้ยแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเชี่ยเกมมึงแบบปิดปรับปรุงมาจากวันหนึ่งแล้วนะมันไม่ได้มีแบบการชดเชยไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเลยหรอนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขามีการประกาศตรงนี้อันแรกมั้งนะครับแล้วก็อันนี้อันที่สองแล้วล่าสุดครับประกาศอันที่สามก็คือตัวนี้ครับประมาณ สี่สิบ นาทีก่อนนะครับเป็นการประกาศบอกว่าเราจะแจกของชดเชยก็คือขอโทษนะครับที่แบบว่าข้อผิดพลาดมันเกิดอะไรบ้างหลายๆอย่างนะเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาแจกอะไรบ้างนะไม่ต้องไปนั่งฟังเขาขอโทษหรอกนะครับนะมาดูของแจกดีกว่าหลักๆนะครับจะแจกนะอัญมณีนะครับน่าจะเป็นเงินเติมนะอัญมณีหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นบวกกุญแจหีบอีกสิบอันบวกบัตรกำนันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นใบกาชาในการเปิดไอเทมอะไรหรือเปล่านะสิบใบแล้วก็บวกทรงผมแอฟริกาเนี่ยหนึ่งชิ้นอ่านะแต่ครับแต่นะมันจะมีวงเล็บอันที่สองอยู่นะครับนี่ตรงนี้นะ หากปัญหาปัจจุบันไม่ได้รับการแก้ไขภายในเวลาแปดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนแต่ว่ามันเป็นโซนบวกแปดนะถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ยก็คือเวลา เจ็ดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับเราจะทำการชดเชยเพิ่มเติมนะครับก็คือมีการแจกตัวอัญมณีเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นกุญแจหีบอ่าห้าชิ้นนะครับแล้วก็ตัวของเหรียญทองเนี่ย สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับหากยังไม่ได้รับการแก้ไขภายในเวลา เที่ยงตรงนะของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาแต่ว่าถ้าเป็นเวลาไทยนะถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ยนะครับจะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าอ่าถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ยจะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาเราจะให้ค่าชดเชยเพิ่มเติมก็คืออัญมณีหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดบัตรกำนันอ่าซองการ์ดอ่าห้าใบเหรียญทอง ห้าหมื่น เหรียญหลักๆเลยเนี่ยเขาจะแจกของชดเชยแน่ๆนะครับอันแรกเลยนะได้ทุกคนแน่นอนก็คือเหรียญอัญมณีหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญบวกกุญแจหีบสิบอันบวกบัตรกำนันสิบใบแล้วก็บวกทรงผมแอฟริกาเนี่ยหนึ่งชิ้นแต่ว่าถ้าเขาไม่สามารถแก้ไขได้ก่อนเวลา เจ็ดโมงเช้าของเวลาไทยนะในวันที่ ยี่สิบห้า เขาจะแจกของเพิ่มแล้วถ้าเขายังแก้ไขไม่ได้นะครับในเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยเขาก็จะแจกของเพิ่มอีกรอบหนึ่งพูดง่ายๆคือเขาจะแจกของเพิ่มสามรอบเลยเพราะฉะนั้นก็หวังว่าเขาจะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วกันจะได้ของแจกเพิ่มเยอะๆสามรอบนะก็เรียกได้ว่าสายฟรีก็อยู่อิ่มเลยครับไม่ต้องเติมเงินเลยนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็เรียกได้ว่าเออมัน มันมีปัญหามาเป็นวันน่ะมันก็ต้องมีการชดเชยบ้างอะนะเพราะว่าผมเข้าเล่นน่ะปัจจุบันตัวหลักผมยังเลเวลสามอยู่เลยครับ ตัวหลักยังเลเวลสามรอบล่าสุดที่ผมเข้าตอนประมาณสองทุ่มผมเข้าปุ๊บนึงกำลังจะทำคลิปบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยตอนนี้มันน่าจะเล่นได้แล้วตึงดึงนะครับ เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาเรียบร้อยผมเข้าได้นาทีเดียวแม่งออกเลยคือเรียกได้ว่าแบบ what นะก็ถือว่าดีแล้วกันเขาก็มาแจกชดเชยอยู่เนาะก็มีตัวละครเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดคลาสนะไปไปมาๆเนี่ยตอนแรกผมจะเล่น class Assassin ผมอยากไปเล่น Summoner แล้วตอนนี้ <laughs> อยากไปเล่น Summoner แล้วตอนนี้รู้สึกว่าแบบเออกูเปลี่ยนสายเล่นดีไหมวะอะไรประมาณนั้นเนาะก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ